สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถ เทพวงศ์ค่ะ ค่ะเรามาดูการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีดังนี้ 1. พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ในบ้าน เมื่อมีเหตุร้ายหรืออันตรายที่เกิดขึ้นที่บ้านนะคะ นักเรียน ต่อไป 2. ครูเมื่อพบเห็นหรือเกิดเหตุร้ายขณะที่อยู่โรงเรียนนะคะ เช่น มีดบาดมือหรือหกล้ม นักเรียนก็รีบแจ้งให้คุณครูด้วยนะคะ 3. ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยของประชาชน ดังนั้นการขอความช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญ นักเรียนมีอะไรนักเรียนก็ต้องรีบแจ้งผู้ปกครองคุณครูนะคะ 4. เพื่อนบ้านและผู้ใหญ่ที่รู้จักและเห็นว่าสามารถให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำพูดและท่าทางขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายนะคะ การใช้คำพูดและแสดงท่าทางขอความช่วยเหลือทำได้ดังนี้ 1. เมื่อเกิดเหตุร้ายควรร้องตะโกนให้พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือครูได้รับรู้และช่วยเหลือนะคะ ตะโกนให้ดังที่สุดเลยนะคะ 2. การพูดขอความช่วยเหลือต้องพูดให้ชัดเจนว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นคืออะไร เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นอย่างไร มีใครได้รับบาดเจ็บบ้าง และการบาดเจ็บนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ตัวอย่างเช่น การพูดขอความช่วยเหลือที่ชัดเจน จะได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องนะคะ แม่ครับผมหกล้มเข่าถลอก แม่ช่วยทำแผลให้ผมด้วยนะครับ แม่ก็จะได้ทำแผลนะคะ 3. แสดงท่าทางประกอบเพื่อให้ผู้ที่จะขอความช่วยเหลือเข้าใจได้ชัดเจน และให้ความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง 4. การขอความช่วยเหลือทางโทรศัพท์สามารถทำได้โดยหมุนหมายเลข 191 เพื่อขอความช่วยเหลือเร่งด่วนนะคะ ดังนั้น ดังภาพนะคะ การขอความช่วยเหลือโดยโทรศัพท์แจ้ง 191 นะคะ 5. ใช้ท่าทางในการขอความช่วยเหลือเมื่ออยู่ห่างไกลจากผู้ที่จะขอความช่วยเหลือเช่นโบกมือหรือใช้ผ้าเช็ดหน้า โบกขอความช่วยเหลือหรือตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยเสียงดังๆนะคะ ดังนั้นการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรืออันตรายเป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาระงานสำหรับในวันนี้ให้นักเรียนทำหน้า 69 ถึงหน้า 73 นะคะ นักเรียนนำหนังสือขึ้นมาแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ เขาบอกว่า นักเรียนทำกิจกรรมเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียน 7.1 นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่เป็นการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุเขียนเติมลงในสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพนะคะก็ครูครับศีรษะผมโนช่วยปฐมพยาบาลผมด้วยครับขอแม่ครับมีดบาด มือผมช่วยทำแผลให้ผมด้วยนะครับนักเรียนมาดูภาพ ภาพแรกนะคะเป็นเด็กผู้ชายนะคะปอกผลไม้ก็ควรเติมอักษรอะไรคะ ขอไข่นะคะ ต่อไป ภาพเด็กสองคนวิ่งเอาหัวชนกันนะคะ ก็จะเติมตัวอักษรกอไก่นะคะ การบอกอาการบาดเจ็บและการสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือได้ถูกต้องมีประโยชน์อย่างไร ได้รับการรักษาพยาบาลที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป นักเรียนวาดภาพและระบายสีบุคคลที่นักเรียนจะขอความช่วยเหลือ เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่บ้านหรือโรงเรียน แล้วตอบคำถามนะคะ นักเรียนก็วาดภาพคุณครูลงไป บุคคลที่นักเรียนจะขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุคือ คุณครูนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด อันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ ดังนั้นมีอยู่ 10 ข้อ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ